มึงว่า LENSO อ่ะจะกลับมาปะวะ วันนี้เราอยู่ที่ลพบุรีเรามาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ใช่ไหมแล้วก็เอาคันนี้มาเลยข้างหลังเรา Honda Hatchback City Hatchback ที่ใส่กับล้อ Lightech Plus ตัวใหม่ล่าสุดของ LENSO เลยเป็นตระกูลซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยดีกว่า Lightech Plus ตัวนี้ อ๋อปกติ LENSO เขาก็จะเป็นล้อ casting ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมตัวรุ่น Lightech Plus เนี่ยเขามาเขาก็บอกเลยว่าเคลมเลยเบาและแกร่งตั้งแต่เกิดก็คือมีน้ำหนักที่เบาลงนะคะแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาลงแล้วก็แข็งแรงมากๆนะเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการอัดแบบ flow forming แล้วก็ยืดออกมาทำให้น้ำหนักเขาเบามากๆอะไรเงี้ยอัตราการเร่งดีขึ้นแล้วก็ช่วยลดภาระช่วงล่างได้ดีมากยิ่งขึ้นก็คือการขับขี่การเข้าโค้งอะไรเงี้ยก็คือจะดีขึ้นกว่าล้อ casting ที่มีน้ำหนักที่มากกว่า อันนี้ก็ถือว่าแบบเป็นข้อดีของเขาที่เขาเคลมมาเลยอันเนี้ยก็คือจริงๆก็ขายได้เรื่อยๆเลยนะกับล้อรุ่นนี้ก็ลูกค้าก็มาถามหากันเรื่อยๆใส่กันได้เรื่อยๆ LENSO ก่อตั้งปี 33 ใช่ไหม ฉันคิดว่าร้านฉันอะก็ใกล้ๆกับ LENSO เพราะเราก็ทำมา 20 กว่าปีเหมือนกัน ตั้งแต่เริ่มทำก็มันก็เหมือนแบบว่า พอเปิดร้านมาปุ๊บก็เนี่ยเอามาขายเพราะว่า ต้องบอกว่าช่วงที่พ่อทำอ่ะมันก็เป็นล้อแบรนด์หนึ่งที่ดังมากๆในเมืองไทยจริงๆอะไรเงี้ย ทุกคนก็แบบตามหาถามหาอะไรเงี้ย ซื้อรถปุ๊บ ต้องแวะร้านเปลี่ยนล้อยางปั๊บต้องบอกเลยนะว่ามันยุคก่อนมันขายสนุกมันแบบ มันเพลินอะคือลูกค้ามาแต่งเพลินอะบอกเลยนะ
เป็นยังไงขายสนุกพี่
มันขายสนุกเพราะว่ามันขายดีมากอะเธอคิดดูดิสั่งสีเดียวเป็นร้อยๆวงเลยเว้ยแบบสีเดียวเป็นร้อยๆวงอะ
สีเดียวลายเดียวกันอย่างเงี้ยเหรอพี่
มันจะมี สีเดียวลายเดียว100วง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะสมัยนั้นยุค44อะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบร้านเราอะโตด้วยก็คือจากที่เราอยู่เป็นห้องล็อกๆแบบน่าจะ2ห้องถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอะก็ได้ย้ายมาที่ปัจจุบันเนี้ยก็คือมีพื้นที่กว้างมากขึ้นรับรองลูกค้าได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุปกรณ์ในการถอดใส่อย่างเงี้ยก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นมัน ก็เป็นยุคหนึ่งที่แบบบูมตลาดบูมจนทำให้เราได้ย้ายมาให้ลูกค้าได้แบบ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ในส่วนตอนยุคนั้นอะที่คนแต่งกันเยอะๆก็จะเป็นพวกตระกูลซามูไรที่แบบว่าขายดีมากๆสำหรับรถเก๋งนะแล้วก็โปรเจกต์ดีเนี่ยตระกูลเนี้ยคือแบบบอกเลยว่าแบบมาเปลี่ยนวงการของล้อมากๆนะเพราะว่ามันมาสไตล์แบบใหม่ๆมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของขอบ18ก็จะเป็น18 20อะถ้าเป็นรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกตระกูล RTC ตระกูล Road and Terrain ตระกูลเนี้ยก็มาแล้วลูกค้าคือตามหาของขาดตลอดมีแบบ ตามหาคือใครๆก็ต้องใส่อันเนี้ยเหมือนยุคนึงที่ใส่ TE อ่ะยุคนั้นก็คือใส่ RTC อ่ะคือแบบมาตามหาแบบอย่างนั้นอ่ะคือถ้าถามหาล้อ LENSO NV มีทุกลายมีทุกสี ในยุคนั้นอะคือเราเก็บทุกสีเก็บทุกลายบางเผลออะบริษัทอาจจะไม่มีแต่ NV มีนะจ๊ะตอนเนี้ย <laughs> เพราะว่าตอนนั้นสต็อกของคือสต็อกเยอะแล้วก็ลูกค้าก็แต่งรถเยอะจริงๆอะไรเงี้ยล้อยางเนี่ยมันเป็น standard ที่แบบเข้ามาแล้วต้องเปลี่ยนเลยจริงๆอะในการที่แบบจะเปลี่ยนสมัยก่อนอย่างเงี้ยถึงบอกว่าขายสนุกเมื่อก่อนเนี้ยเพราะว่าขายดีมาก ล้อยางเนี่ยต้องได้ขายอยู่แล้วแล้วก็ช่วงล่างอาจจะยังไม่ได้บูมเท่านี้หรือบางคนเขาก็จะแต่งเป็นสไตล์แบบตัดสปริงเหรอถ้านี่จะไม่ผิดตอนช่วงนั้นก็เป็นการตัดสปริงเพื่อจะโหลดอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเป็นชุด kit เยอะอะแบบพวกของอื่นสินค้าที่เป็นแบบโหลดอะมันค่อนข้างทำมาสำเร็จรูปแล้วก็ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยใครที่จัดทรงสมัยนี้ก็คือง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนของล้อของยางคือแบบโอ้โหขายกันสนุกอะ Lenso นี่คือแบบขายได้เยอะมากๆ มันก็จะมียุคที่แบบเงียบไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองในช่วงนั้นๆอะไรเงี้ยคิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันดีเนาะข้อที่เป็นแบ่งฝ่ายสีอะไรประมาณอย่างนั้นอะก็ทำให้คนชะลอการแต่งรถกันมากขึ้นการใช้เงินก็ต้องคิดมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย มันก็เหมือนทำให้การแต่งรถสมัยเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเฉพาะกลุ่มคนมากยิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนนี้ที่แบบ ได้รถมาป้ายแดงเปลี่ยนเลยได้รถมาป้ายแดงยังไงก็ต้องเปลี่ยนล้อยางเลยอะไรเงี้ย
ใครมีรถต้องเปลี่ยนล้อใช่ไหม
ใครมีรถต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยคืออยู่กันเดิมๆไม่เคยได้เลยอะไรเงี้ยก็แค่รู้สึกว่าแบบด้วยณปัจจุบันด้วยอะก็ยังเป็นเรื่องของเศรษฐกิจอยู่อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะทำให้แบบการแต่งรถอะ มีกลุ่มเป็นกลุ่มมากยิ่งขึ้น unique มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็อาจจะน้อยลงด้วย <laughs> แต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า คือการแต่งล้ออ่ะคือมันมีจุดเปลี่ยนของเขาด้วยนะคือจากเมื่อก่อนเนี้ยที่ทุกคนจะ concern ว่าแบบเอ้ยใส่ล้อ casting ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็มันก็มีจุดเปลี่ยนที่แบบมาเป็น flow forming อ่ะเหมือนอย่างที่เนบอกไปว่าแบบ ลูกค้าหรือคนทั่วไปเนี้ยเขาก็มีข้อมูลมากยิ่งขึ้นว่าการใส่ล้อ flow forming เนี่ยมันดีกว่าล้อ casting ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า แต่ละแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มันก็ทำให้แบบลูกค้ามาถามหา flow forming มากขึ้นในปัจจุบัน ปัจจุบันเลย ปัจจุบันที่ใส่และขายดีที่สุดถ้าใครฟังคลิปเนก็คือ JAD ใส่รถกับใส่กับรุ่นรถไหนก็สวยมากๆ <laughs> ใช่ลายขาวกวางเป็นลายที่แบบยังยอดฮิตจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งมีมานานมากแล้วแล้วปัจจุบันก็ยังขายดีแล้วก็นี่ก็เติมของเรื่อยๆตลอดเลยของ Lenso อะไรเงี้ยขายดีมากๆถึงบอกไงว่าแบบล้อ Lenso อ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันคู่กับคนไทยจริงๆคนทุกคนก็ยังรู้จักล้อ Lenso อยู่ณปัจจุบันนี้อะไรเงี้ย สี2 ปี แต่โครงสร้างอะแบบตลอดอายุการใช้งาน คือใครมันจะมากล้ารับประกันแบบนี้วะ เออเข้าใจปะคือใส่แล้วแบบสบายใจไปเลยว่ายาวๆ สบายๆสีมันก็ตามอายุแต่ว่าบอกเลยว่าการเก็บงานสีของ LENSO คือไม่หลุด QC เขาง่ายๆหรอก คือมาถึงเราคือมัน perfect แล้วอะเออสบายใจได้เรื่องสี LENSO จริงๆอะคือเขาอะผลิตฐานผลิตเขาอะอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหม คือเขาก็ไม่ได้ขายแค่คนไทยอย่างเดียว เขายังมีแบบส่งออกไปทั่วโลก 30 ประเทศด้วย ใช่ ก็ เขาถึงมีมาตรฐานของเขาแบบที่ค่อนข้างสูงมากๆ ที่แบบแข็งแรงแบบมาตรฐานเขาดีมากๆแหละ เพราะว่าเขาต้องส่งออกไปต่างประเทศตั้ง 30 ประเทศทั่วโลกอะไรเงี้ย ส่วนของร้านเราก็มีโซนเอเชียอย่างฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย ล่าสุดก็มีใส่ไปถึงอังกฤษเลยนะ LENSO แบบลูกค้า Delivery แบบลูกค้ายอมเขาเรียกอะไรนะ เสียค่าขนส่งที่แบบ มีราคาสูงอะเผลอๆแบบราคาเท่ากับล้อเลยด้วยซ้ำอะลูกค้าก็เลือกไปเพราะว่าแบบเคยเห็นแบบมาเที่ยวไทยแล้วก็ชอบ ก็เลยแบบเอาไปใส่ที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย ไปเดินดูรถกัน